สบายดีพี่น้องคนเล่าคนอีสานเฮาเด้อเมื่อนี้มะเกือป่าน้อยเลี้ยงป่าไว้กินซ่วงโควิดพี่น้องบ่อนี้ประมาณพันป่ายพอได้เบิ่งได้แย,ยงอยู่เด้สเศรษกิจพอเพียงเนดะ้อ มาเกืออาหารเศร้าแต่ว่าน้ำหมอกมันหลายมื่อเศร้ามันหนาวก็เลยมาเกือสช่วงเก้าโมง บ่อนี้เลี้ยงได้หนึ่งเดือนได้หนีนะบ่อนี้เลี้ยงได้หนึ่งเดือนนะจ๊ะบ่อนี้มีหลายบ่อนี้มีหลายเด้อบ่อนี้หนองนี่มีหลายปลาประมาณ 3, สามพันแต่ว่าตอนเศร้านี่มันบ่ค่อยมากินป่ะเนี่ยถ้าหลายมันจะมากินตอนแรงสีโมเวล,ลาที่มันซอกหากิน นั่ซี่แหละพี่นอกอาซีบสาวสวนมีเวลาว่างๆออก็มาอยูส่สวนเ,นเรียกเสริมพอได้กิน ่วงนี้ได้เกลือหัวอาหารไปก้อนอีกนึ่งเดือนเราจะให้เป็นประเภทสาลีหรือข้าวโพดแล้วก็ประเภทผักหวานตรงนี้ต้องเล็งให้ใหญ่ก่อนป่ามันต้องเนื้อแทบบกขาวแล้วกลมมีน้ำหนักแบบบุมีน้ำนะถ้าป่าเขาขายตลาดทั่วไปจะแบบเป็นน้ำเนื้อบนแน่นเนาะ ปลาของเรานี่มันเนื่อนแน่น